เรียบร้อยพี่น้อง บุ้ยเนาะเอา มั่นใจบ่น้อย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาตัดเลยสัน บ่ยากหรอกเจ็ดมือมันก็ยาวคือเก่าผมนะอย่าไปซีเรียส บ่เสียเงินตัดย้อนดอก
เอาเอาส่งยังครับ
ตามใจช่าง ตามใจช่าง จะมาลองส่งจังได เอาทรงอย่างดีพี่น้อง
ไม่มีได้เลยละ มีเลยละ
ป่านจักจั่นโอดน้องห้องอยู่ในหูนี่ รู้จักจักจั่นโอดอยู่บ่
บ่
เกิดบ่ทันเลยเนาะ สวัสดีครับ ณัฐนนท์ เลื่อมตาผ้าคลุมวะ
จ้า บะ
โพดโผ
สูงเท่านี้ครับ
เออ โอเค ได้
เรียบร้อยครับ
หาแล้วแหละ ห่วยบักกะดี คือสิเลี้ยวเร็วแท้น้อย ว่าไงครับ ผู้บ้านประธานฮ่าง สวัสดีครับฟ้าหลังฝน รอรอประธานขอบคุณครับ ตัดผมครับ ส่งเฝ้าบ้านมาท่าน หน้าตาเป็นจะใส่เบ็ดกบหมานให้เอา <laughs> เว้าไปเจ้าก็เลย ตัดมาจากหัวแล้วหน่อย
หัวแรกครับ
ฮะ
หัวแรก
หัวแรก โอ้หัวแรกของมือนี้
ครับ
หัวแรก
ของของปีนี้ครับ
ของชีวิตเลย หัวแรกเลยแต่เรียนจบ เบิ่งทุกคลิปด้วยจ้าขอบคุณครับ คุณ เนตตี้ กระดาษแท้ครับประธาน สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับดาวนะครับหนึ่งดวง ส่งตามใจช่างเลยครับแล้วแต่ช่างจะตัดให้ บ่ซีเรียสครับ สิบสี่วันก็ยาวแล้วผมคนน่ะ เดือนหนึ่งตัดสองครั้ง รอแล้วจ้าท่าน หัวแรกของชีวิตเลย <laughs> เอาเลย บริซีเรียสกับทรงผม รอเอาการ สวัสดีครับประธานฮ่างสวัสดีครับ อ่านเม้นผมแหน่อ้ายประธานอ่านแล้วครับ ทำเพลงแล้วทำซาวแล้วพี่ลองฟังไหมครับ ส่งมาฟังได้ครับ ขอใบมาเนี่ยมาเอาเลยครับ เอฟ ซี จากสปปครับนาย <coughs> หูก็เอาออกกัน ตัดแบบใส่อีก ทรงพระให้เบิ่งเนี่ยครับ ทรงพระก็มีบ่เดี๋ยวนี้ ก็สิแม่นหัวโล้นนั่นวะสจไปไหนครับสจกำลังมาครับ อุสจพาลูกไปหาหมอ เดี๋ยวน้อย โอ้ เฮลโล สวัสดีครับ ตัดผมหล่อเนาะอ้าย ดูสาวๆพี่น้องข้างหลังเขาเจ้าเป็นอย่างไร ข้างหลังเขาเจ้า ข้างหลังลูกไม่รู้เขาทำอะไรกัน เอาหัวจุก แค่นี้ก็หล่อแล้วครับ ต้มน้ำฮ้อนจุ่มถอนเอาคือไก่โลดเป็นห้วย โอ้ยเนาะ ไข่ยุพยังว่าอันไก่เนาะ
ใช่เพียง อะไรพี่เป็น
ขอบคุณดาวสิบดวงนะครับคุณบังเอิญ
เอาขาพี่เป็นอย่างไร
ขอบคุณครับ
จะบอกนะว่าแนวผู้ชายแล้วบีบแต่แล้วเขาตีเอาฮะ
โพโพดคักประธาน
เขาชนเขาเมา
เฮ็ดคือปอบดำเลย ตัดทรง นั่นอย่างก็ ตีเมียให้เบิ่งแน่สจพาลูกไปหาหมอครับ เอฟ ซี จากนครพนมครับผม ส่งอะไรครับพี่ประธาน ตามใจช่างเลยครับแล้วแต่มันจะตัดให้
ข้างนี้นะครับ
ฮะ ข้างนี้ <laughs> มันก็สิคือกันตัวข้างไหนก็ได้
โอ้
ข้างนี้ได้เอาจะได้ว่าฉัน โอ้ยสั่งก็ได้ จะว่าจะได้สัน ผมก็สิคือกันกับข้างนั้นแหละ รอเลยประธาน เอฟ ซี ครับ จากโพนสวรรค์เด้อครับผมใครอยู่แถวหนองคายเม้นบอกหน่อยครับ ผู้ใดอยู่หนองคายเนาะ
คืออะไร
โพดโผ <coughs> ตามใจช่างนะครับทรงนี้ อ๋อมีคนอยู่หนองคาย อำเภอเมืองใช่ไหมครับ วันที่หกนะครับ ทีมงานเราจะไปหนองคาย ส่งตามใจช่างแม่นครับผม รับชมอยู่สงขลาชัดเจนขอบคุณครับ สวัสดีคุณวอนหัวจุกสวัสดีครับผม จากอุดรธานีเด้อไอ เอาหูประธานฮ่างไว้ครั้งหนึ่ง ตัดผมแล้วซิกกันบ่ มาธาตุพนมบ่ครับงานธาตุพนมบ่ได้ไปนะครับ เอาสั้นกว่านี้อีกเอาสั้นกว่านี้บ่ครับ นับมือแห้งหล่อขึ้นครับไอ้ประธานกระดัด ผมเบิ่งสู่คลิป เอาหูไว้ในเด้อ โอ้ผู้ใหญ่บ้านแดงก็มาเนาะ จากท่าอุเทนครับผมสบายดีค่ะ วันที่หกนะครับอยู่ที่รันเวย์บาร์นะครับหนองคายพาน้องออโต้กับปอบดำไปร้องเพลง
จะเรียน
วันที่หกที่จะถึงนี้นะครับ
ดีเลย
เอฟ ซี จากบ้านแพงครับผม อยู่อุดรจ้าอ๋ออุดรไปวันที่หกเหมือนกันครับตอนเช้าอยู่อุดรตอนตอนเย็นอยู่หนองคาย ผมไปนอนไปเที่ยวบ้านไอ้ได้บ่ถ้าอยู่บ้านได้ครับมีรีสอร์ทอยู่ ยาวเลยครับหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยู่ วันที่เจ็ดเดินทางวันที่แปดเก้าอยู่ระยอง วันที่สิบกลับบ้าน ตามแผน บ่ต้องตัดดอกมันบ่หล่อ
โอ้ยช่วย
มันม่วนหรือมันให้ปะกัน
จากเมืองตะโอยเดอร์
ก้อนหินถึงหน้าผากเลยของฉันเนี่ย
อ๋ออ๋อบอกเขาเนาะ
ไหลแล้ว
ร้อนร้อน
มีงานเมื่อพอตายเลย <laughs> เนี่ยแล้ว
สวัสดีครับผม
มันบ่เฮ็ดเวียกนี่แล้วมันพากันหยอกกันอยู่นะ เป็นทางหลัง
เอาหูออกครับ
บาดแผลเลยเดี๋ยว
บ่
จงไว้ให้เมียบิดซะหูนะ สดใสขึ้นดูดีขึ้นจากใจที่ติดตามมาตลอดขอบคุณครับคุณแปดพฤศจิกายน ปีใดไปเลือกสจไอ อีกสี่ปีครับ ส่งปอบดำลงแบบจริงจังเลย จัดคอนเสิร์ตคือจังไอ้กล้องเนี่ยโอ้ยบารมีไม่ถึงครับ ศักยภาพไม่ถึง power ยังไม่ถึง เอฟ ซี บึงคงหลงขอบคุณครับ เอาหูไว้เอาหัวออก อาจารย์ต้นฮักไปใส่มือนี้พาลูกไปหาหมอครับ ตีลังกาโชว์หน่อย เอฟ ซี จากบึงกาฬ
เพิ่นก็บ่เว้าอีหยังเลย
ตรงอยู่ป่ะพี่น้อง
เป็นหยัง
อุ้ยขอบคุณดาวสิบดวงขอบคุณครับ
ฝันบ่ลูก บ่ฝันหรอก
ฝันให้เนี่ย
ฝันบ่ลูก
เอ๊ะ
โอ้ย ฝันบ่ลูก
ฝันกูเปลี่ยน
มากรุงเทพอยู่บ่ครับบ่ได้ไปครับผม
ไม่ยอมเลยเลย
โอ้ตัดลวด
เนาะ
ให้เลย
โอ้ยบ่ฝันหยังเลย
สบายดีพี่น้องสปลาวนะ
กูบอกนะเห็นเราก็อีก
<laughs> โอ้ย
ลองทรงสูงคือนั่งต่ำแท้ไอ้ <laughs> เออได้นะเดี๋ยวขึ้นบันไดตัดอยู่ เปลี่ยนหลังคาใหม่บ่ครับเมียนครับ เมียสิไปเมียสิบ่ให้ออกบ้านได้อยู่ เอฟ ซี บึงกาฬขอบคุณครับรอกี่โมงครับ เอฟ ซี จากอุดรครับไอประธานฮ่างขอบคุณครับ วันที่แปดเดี๋ยวผมไปเล่นนำนะพี่ชายโอเคครับวันที่แปดเจอกันที่ร้านสตังนะครับปวกแดงระยอง ไปได้น้อย เสีย
ข้างหลังนั่ง
อ้าวแบตเตอรี่เสียบาทนี่หาข่วงเอ้ย
ข้างหลังออก
โอ้ยหันได้บ่ ท่านเบิดบ่
ไปไหน
เบิดสิเบิดแล้วครับ
มาเล่นหอโหวตร้อยเอ็ด
อ๋อ
นี้มีงานกาชาดครับไอ้โอ้ยบ่ได้ไปเลยพี่
โอเค
ลืมน้องไปเนาะอลินชัยผู้ใดเนาะมันไกล ขอบคุณดาวสิบดวงโอ้ได้ดาวดีขนาดเลยมึง ตัดหน้ามานะผมว่าผู้ติดตามเพิ่มอีกเยอะเลย แม่นบ่เอาหน้ามา ทรงขุนช้าง
มันก็เรียกไล่กันมันก็บ่เฮ็ดเวียกเนาะ
ผู้เดียวไหม
คือคือคือขี้เกียจอยู่ครับจะห่วยโว้ไปหมด
อืม
เครียดให้เจ้านายผมในลักษณะนี้
ฝันฝัน
แบบจังแนวนี้ ล่อบ่ต่อ
ไอ้ฟันยังลูก
เอาคิ้วออกข้างหนึ่งครับ
เอ้
เทรนใหม่
ย เว้ยฟันยังลูก
เอฟ ซี มุกดาหารครับขอบคุณครับเอาหูไว้หูไว้
เขาบ่ตื่น
โอเคป่ะ
บอทั้งหลังเอาคืนนะ
โอ้ยเมาขึ้นจะเด้
บอ
เมียไปจะให้เอาหลังขึ้น
เออเอาคืนละ
เจหมู โอ้ยเอาขึ้นจะได้มันก็ทรงนี้
เออ เอาคืนให้มันดุยดุยหน่อยนึง
ทุยมันก็บ่เป็นลากไซแล้วเนาะ
บอ
ตามใจเมียหรือตามใจสั่งพี่น้อง เมียบอกเอาหลังขึ้น จะได้
บอ เอาข้างหลังคืน
เอาหลังขึ้น เมียนบ่น้อย
ต่างเว้า
บ่เท่นะ
เอาคืนหน่อยนึงเพราะผมมันแหวได้อันนี้มันหลีดซื่อๆด้วยน่ะ
นี่เวียมันก็เป็นบ่เป็นหยัง
ตกมา ฟรีดอม
สวัสดีครับ
เสดย เสดยนะ เอาขึ้นบ่
เอาขึ้นนะน้อย
ขึ้นจะได้
นี่ขึ้นช่ำนี่นะน้อยนี่นี่ช่ำนี่นะ
มันก็เป็นรองทรงแล้วขึ้นนะ
ก็มันเป็นรองชงแหละ
โอ้ยรองทรงจะได้ลากใส่เนาะ
โอ้ยเถ่าสิตายแล้ว
โอ้ยกันนี้แล้วมันต้องตามทีมเนาะ
บอ
ทรงลานบินนะลูกพี่
ตัด นี่ช่ำ
หล่อน้อยกว่าผมอยู่ครับประธาน
โอ้ลากใส่พี่
สร้างงานสร้างอาชีพให้น้องชื่นชมครับเอฟ
นี่
ซี ผมไม่ใส่ของแล้ว
ฝันวันนี้แบบว่า
ฮะ
เออเพราะว่าเพราะว่าหมองนี้มันบริยืดนี่มันหยองเลยนี่
เอาจะน้อยฉัน
เออ
มันก็เป็นลากใส่เลยมันบอก
ตัดมัดเล็ดเหรอ
อืม นี่จำนี่หอม
เมียน้อยถามหาครับอาจารย์ห่วย
ก็อันมัดเล็ดเป็นลากใส่เลย
เอาออกบ่
อ๋อ
เอาหลังออกจะน้อยบ่
มันไปตัดมัดเล็ดมาดิเนี่ย
จะน้อยบ่
มันมีอันเดอร์คัทกับมัดเล็ด
ตามใจเมียฉันเอาโอเคจัดไป
อันนี้มันส่งผมหรือมันหิวอ่ะ
ลากใส่แล้ว
ไว้จะไปเรียกมันไหม
บาง ซอยบางให้
เฮ้ย
ตัดแนวใดก็คือประธานเนาะ ตามใจเมียจ้าฉันเอาจัดไปฉัน ออกเนาะ
เสื้อเมียละรอโลด
เออ
สิมาเป็นผู้เฒ่าอยู่นี่บ่
โอ้ยมันผู้เฒ่าจะได้มันผู้ทันสมัย
เฮ้ย
มันมา
เห็นแต่อัน แล้ว เป็นว่าลูกน้องเฮ็ดสวนยาง
แอมบจะโดยจะโดย
แล้ว แล้วจะเข้าส่วน หรือว่าอยากไป
แอมบอจาโดยบ่ทันบ่ทันได้กินข้าวได้ล่ะ
ว่า
จะโดย
มีแต่ผู้สาวอ่ะ
นมัสการ เอฟ ซี จากเกาหลีครับ
อย่าเอาขึ้นว่าซั่นอย่ามาเว้าไอ้ต่อ
เยาขึ้นเนี่ยเขาว่าเนาะวัยรุ่นมันก็ต้องเป็นนี่เนาะ เป็นแต่ได้เมียอีกแท้ฉัน <laughs> คอมเมนต์กันเลยเนาะ หูสิขาดได้นี่
เนี่ย ไปที่
เป็นไง
เป็นสาวที่
พีทเองครับพี่ชายอ๋อพีท วันที่แปดเด้อพีทเด้อ เจอกันระยอง ร้านร้านสตังนะระยอง พอเดียว สั่งกูเติมมานี่กูเบิ่งนี่สั่งนี่
เยิ้ม
กูเบิ่งหน้าสั่งนี่เติมมาได้นี่
หนาเยิ้ม
ตัดผมหล่อแท้จ้าขอบคุณครับ
เอายำยำเลย
ผ้าคลุมคือผู้ประสบภัยเลย ผ้าคลุมมาใส่อุ้ยขอบคุณครับผู้ใดว่าส่งกันดาวให้ดีขนาดเลย ใจที่เก้าค่ะครับครับ โอเคป่ะ มันต้องขึ้นไหล
ยังยัง
ชอบคลิปต้นกล้วย
ต่ำๆ
อุ้ยขอบคุณครับ
อืมก็
กฤษณาบ่
อันนี้อันนี้ไว้เพราะ
ส่งดาวให้
ดำชีเวออกสินะหลัง อย่าให้มันแหลมลงสิ
มึงตัดให้กูสนาง
แหลมลงสิ เอาบอสิตาไทยนี่ ห่วย
สงขลาภาพชัดครับ ส่งยังครับ
เน็ตคลิปน้องเลย
ยืมหม้อ
สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวนะ
ให้เจ้ายืนบ่
เออ
ผู้สาวสิบตีกันบ่
เอ้า
เอ้า
แต่กระเป๋าใช่ปะ
ได้ได้เองฮะเอ้า
กระเป๋าอันนั้นนะ
<coughs> ยืนให้เลยเนาะ
กระเป๋าอันนั้น
เออ
เอ้าที่ไม่ใช่น่ะมือแล้วค่อย
เอา อืม แคทนะคะ ตาผมไม่ค่อยดีโอ้สวัสดีครับคุณแคท
ตามล่าคลิปนะ
ทรงโก้เลยครับดาวอังคารชัดเจนครับไอโอเค
คลิปครับผม
ไม่ได้เลยทานเลย
อ่านออกด้วยข่าวฉัน
ดูทำคิดไทยไม่ได้ไม่ดอก
อ๋อ เมียเสริมดั้งหน้าเปลี่ยน เลยสวยขึ้นเยอะเลย ได้เมียใหม่เลยประธาน
เราจะ
ครับผม
ถ่ายคลิปแล้ว
สอง
มองมองมองนี่ตัดตัดขึ้นอีกจะหน่อยเด้อเด้อเออมองนี่แม่นแต่ว่าอย่าให้อันนี้มันเฮียเด้อ
นี่แบบ โอ้ครับ
อืมเนี่ย เอาออกหน่อยนึงอย่าเอาออกหลายหลาย
โอ้
เออฟังพี่พร้อมนี่มันบ่ทอกันนี่นะ
นี่แบบ
แม่นแม่นแม่น อันคือเฮ็ดจังสี่ฮึคือบ่อันปัดลงจังสี่แหมเรียนมาบ่นี่
จังซี่บ่
แม่น เออ เออ นี่มองนี่เด้อหน่อยหนึ่งแล้วมันแหวออกเด้อ
นี่บ่
ครับ อืม นี่ทางนี้นะมันบ่ทอกันนี่
เออเออเอา ตัดตัดเองครับ ผมเมื่อละ
กดสว่าเนี่ยน้อยเอ้ย
ผมเมื่อแล้วครับ
เอาเมื่อแหละ
เออสร้างก็ตัดเนี่ยก็ยากเขาเลยไปจู้จี้อย่างนำเขา ตัดเป็นบ่ล่ะ
หุบปาก
อย่าให้กูขึ้นนะ
ทำไม
มึงต้องเป็นคนเอาลงเท่านั้นถ้ากูขึ้นน่ะ ไอ้สอง
ไปเดี๋ยวเอาลงเอง
กลางวันแสกๆอายผู้อายคน
ขึ้นได้ยัง อยากแล้วนี่
ไปหน้าเจ๊ก
โอ้ย ก็บ่แล้วเลยผมกูนะ ถ่าย เอ็ม วี ปลวกแดงวันที่แปดครับใครถามมาเมื่อกี้ได้อ่านอยู่นะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ตอบ
โอ้มันมันเน่าหรือเปล่า
Your handsome my handsome brown hair โอ้ขอบคุณครับ ให้เมียตัดให้โลด ให้ประธานยิ้มเนี่ยครับ <coughs> เชื่อโค้ดครับ ให้เมียเจ้าตัดให้เลยประธาน เมียหลวงทำจมูกเมียน้อยทำปาก ห่วย <laughs> ได้การ โอ้ยสจไหมเนาะเสียงรถสจมาเนี่ย
บ่แม่นครับ
อ๋อนึกว่าเสียงรถสจมาแล้ว
แอดมินครับ
ทรงอึ่งยืน ผมสีหายนะท่าน
คือบ่บวกเขานะ
แจ๋วแจ๋ว
เรียนอะไรอย่างนี้
บ้านมันเกิดเจ้า
บ้านเราเป็นไงบ้างครับอากาศเย็นดีครับอากาศเย็นดีอยู่
เราหาหา เราบ่บวกเราที่บ้านซื้อเค้ก
ทางซิดนีย์อากาศร้อนมากค่ะอ๋อช่วงนั้นเป็น
บัส ไม่ได้ซื้อเค้กมาบ่
ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมครับ
ไม่ได้ซื้อเค้กมาบ่
ใบไม้ร่วงเหรอ
อู้มาไวว่าจะฝากซื้อเค้ก ฝากซื้อ
เอาลงอีกเนี่ยจ้าครับไดอารี่โอฮาไดอารี่ครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับคุณพลีท ต้นอะไรข้างหลัง ต้นเถียงนา ตัดคอปทให้สองร้อย ห่วย
โอ้ผู้ใดปาดมือนี่นี่
เรากำลังเจอ คลื่นความร้อนทางซิดนีย์ค่ะอ๋อครับผม
ตูเธอกูนี่ละ
ร้อนอบอ้าวเลยเนาะ
กูนี่ละ
ได้ครับคุณพีทพิชยาพิชา
โอ้เสียงขวด
หอมแก้มแฟนด้วยหน่อยแล้ว
ไปรัดอยู่เหมือนกัน
ผม
โอ้
ไม่เอาขึ้นสูง
โอเคโอเค
ออกจากผู้ดังสว่ากูนี่เนาะ
แล้วมาหน่อย
แบ่งให้แน่
พี่เอสเรากินได้ยังพี่
โอ้ยไปยังหูฮะ
แหว่งหน่อยนึง
ว่ามันต้องเรียนต้องเรียนไป
โอ้ยออกจากผู้ดังสว่านี่เนาะกู
อ๋อ แต่งหน่อยนึงคุณได้ยินว่าแหว่งหน่อยนึง
เรากินได้หลังวันที่หกกันเหรอ
ส่งผมส่งโอส่งสิได้เมียใหม่ครับประธานยอกยอครับ
ถ้าเป็นมีคนจริงๆนะ
หน้าร้อนค่ะอ๋อเป็นหน้าร้อน เฮียหมูหยอง ลาครับข้างหลังไม่ใช่ครับผม
เขียวน้อยเดียวเลย
สวัสดีหล่อแล้วครับขอบคุณครับผม
เขียวน้อยเดียวเลย
เดี๋ยวหน่อย
เดี๋ยว
ห้องเงยนะกินยากขนาดนี้ตอนออกมาตอนแรกอะ
ฮ้อนเลยเด้อนี่ จุงกะบาทสวัสดีครับ
เออบ่ต้องไปกินแต่ว่า ใครบอก
ตัดหูโอดสองร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
หมอว่าตอนว่าคือต้นเปล่าๆอย่างนี้
รอแล้วอันนี้ กันขายขนาดนี้
อย่างต่ำถ้าอยากกินลีน่ะเออตัดไหม
ผมจงมันเป็นหลัก
กินได้เลย
ไปดูพาไปดูมะเขือเทศผมปลูกมะเขือเทศพี่น้อง
สี่โอ้ยสองมือเป็นยังไง ใส่เลยดิ
ไปกินฮอดมื้อใดก็เดี๋ยวห้ามฮอดมื้อใด
ฮอดมื้อนี้ก็กินได้สวัสดีครับ
สี่วันก็กินได้
อันนี้คือ
ได้แล้ว
อันหมากเพชรหมากเขือเทศครับ
แต่ว่ากันสิรู้แหละ
เราจะเชื่อมมะเขือเทศนะครับนี่มะเขือเทศ
กินได้คือเอามื้อนี้สองมือมันก็ม่อมแล้ว
มะเขือเทศนะครับ เอามาเชื่อม
เพราะว่าหูผมแห้งแล้วดังในก็แห้งแล้ว
เอาลูก ใหญ่ๆมาหน่อย
นี่
เออนี่ก็ได้
นี่
ลูกมะเขือเทศบ้านผมนะลูกเท่ากำปั้นเลยเดี๋ยว แล้วเราก็จะเอามาเชื่อมนะครับแช่น้ำปูนขาวเลย
ที่ดังเก่ง
ได้แล้ว
ได้ได้
อ๋อ
โอ้โทษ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 
เออเพอเธอ
โอ้
เราก็จะแช่น้ำปูนขาวก่อนลงไป
เลยกับว่าแต่เรา
หน่งให้ดูหน่อยนะ
โยนดันจม
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวหัวไว้ไกลๆเลย
โอเคพี่น้องอาบน้ำก่อนมานี่ขันละสบายดี